สวัสดีค่ะพี่น้องมาอีกแล้วพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang หลังเลิกงานเลยพี่น้องมื้อนี้ไลฟ์สดวันอาทิตย์วันอาทิตย์ไลฟ์สดด้วยพี่น้องหลังจากไลฟ์สดกับเพจงานพี่น้องกลับจากเหตุงานก็สิมาเก็บปักพริกด้วยพี่น้อง <laughs> ปักพริกขี้หนูพี่น้องเก็บมันข้างนอกไปไหนพี่น้องยุ่งหลายเอาของมาเก็บในเฮียนพี่น้องดกดกที่ว่าเบิ่งในในกล่องบ่ดกด้วยพี่น้องเด้อที่ว่าของแท้ดกดกเด้เบิ่งนะดกดกซะแดงใจว่าอยู่พี่น้องวิธีเก็บพี่น้องกรรไกรตัดเลยพี่น้องตัดเลยโอ้ยจะสิได้ใส่แว่นดินี่อันนี้บ่ได้นุ่งเอานี่ดีกว่าพ่ออยากพากพี่น้องยุงมัดเมื่อรถมานี่แลนดอกเดียวอุ้ยสุดเก็บบักพริกไม่พอหรอกเป็นตะกินปะบักพริกเป็นตะหวานตะหวานนี่ไหมนะ <laughs> เบิ่งตะสุดเก็บบักพริกเด้อพี่น้องเป็นตะหวานตะหวานเป็นนะก็อยากพากเสื้อหลังเหมือนเด้ธรรมดาเด้เห็นบอกกล้วยตู่พี่น้องสัน <laughs> เก็บบักพริกก็ต้องใส่แว่นนะคะเพราะว่ามันมองไม่เห็นพี่น้องมันหน่วยหน่อยพี่น้องพริกขี้หนูแล้วพี่น้องเด้อกระเตะตัดเอากรรไกรตัดเอาสิพี่น้องจัดมันไปเลยพี่น้องต้องเอาเข้ามาตัดในบ้านนะคะเพราะว่ายุ่งหลายพี่น้องซะสิแล้วหลายค่ะก็สิได้แบบบางว่าสิแกนล่อนหนึ่งมันเดียวนะแกนล่อนก็หมายถึงใหญ่เลยพี่น้องเด้อถุงใหญ่ตัดแล้วก็เสียบ้างได้พี่น้องเด้อยังเป็นซ่อมดอกอยู่พี่น้องกินกับแหนมเด้อแซ่บแซ่บคิดฮอดไอ้จิวไอ้จิวไอ้จิวเบิ่งในกล่องบ่ดกเด้อพี่น้องเบิ่งในกล่องบ่ดกอันที่ว่าเนี่ยเบิ่งข้างนอกนี่ดกเป็นตะนายกำสึกหมึกเลยเสาร์อาทิตย์ก็สิมีวิดีโอหลายในเด้อพี่น้องเด้อมันก็สิมีกินข้าวมีร้องเพลงนำร้องเพลงก็ใส่สุดสวยๆนะพี่น้องเด้ออย่าว่ากันพี่น้องตามภาษาคนไกลบ้านนะพี่น้องเด้ออย่าถือกันบ่ตั้งใจว่าสิปลูกหลายดอกพี่น้องบักพริกขี้หนูเพราะว่าบ่มักมันแฮนปานใดมันใส่ตำบักหุ่งบ่ได้มันเผ็ดมันขี้มันอันฉุนก็สิเด็ดเอาออกหมดน่ะสีเขียวๆเนี่ยสิออกหมดน่ะจงไว้แต่หน่วยอ่อนๆมันบ่ได้อึดได้อยากหรอกพี่น้องบักพริกพอได้กินอยู่ปลูกตุนไว้ซุปี สิมาฆ่าเด็ดเอาบ่ได้พี่น้องบ่ทันบ่ทันการ ต้องมีตัดเอาเพราะว่า มันน้อยๆจะสิเด็ดได้งาหักพอดี ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ บ่ให้นั่งในเศร้าเด้อพี่น้องนี่ ถ้าสิตัดบักพริกแล้วก็สิประมาณ ขณะนี้ก็ทุ่มหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อทุ่มหนึ่งไต่ไฟใส่เอา กับพ่อสุ่มเหล้านี่ล่ะพ่อสุ่มเหล้าก็หมายถึงพุ่มพูแล้วพี่น้องสุ่มเหล้า <laughs> พ่อพุ่มพูนี่แหละเด้อนี่พี่น้อง อากาศเป็นสีครึ้มๆปกติแล้วก็ คันช่วงมากมันเข้าหน้าหนาวมันก็สิเป็นมืดไว้เด้อพี่น้องเด้อเป็นซั่น นี่เจละน้อยงามสิแล้วเนาะพี่น้อง ค่อยว่าสิ เอาถิ่มเลยแล้วก็เสียดายอยู่เพราะว่า มันก็สิอีกเป็นเดือนอยู่ซะมันสิหิมะสิมาเนาะ พอได้เก็บกินอยู่เสียดายดอกนี่พี่น้องใส่ปุ๋ยมันขึ้นอีกเด้ อัน อาจจะเอาปุ๋ยอันกองปุ๋ยมาให้เบิ่งอยู่ถ้าเมืองไทยอาจสิมีอยู่ ปุ๋ยอันนี้มันอันแพรดีพี่น้องมันแตกอันมันเป็นน้อยดีมันดก ลูกดกพี่น้องลูกดก อันนี้บ่ทันเคืองนี่นี่ อยู่กับทางนี้ยาวๆก็มีมันหนักข่อยสิยกกันมาได้บ่ อันมันแดงดูหลายมันก็สิเฒ่า กินกับแหนมเนาะแซ่บๆพี่น้อง กินกับแหนมนะคะพริกขี้หนู ข่อยคืออยากสาคูใส่หมูข่อยสั่งสาคูใส่หมู เจ้าของผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นมาเฮ็ดบ่ได้บ่เฮ็ดว่าซั่นว่า เลยสิเฮ็ดกินเองเนาะพี่น้อง <laughs> น้องแป้งว่าใส่ของแม่น่ะสุดยอดฝีมือเด้แม่เฮ็ดใส่ ใส่มันคือเด้คือของแท้เลยว่าซั่นว่า คือของแท้ก็หมายถึง <laughs> คือเขาเจ้าเฮ็ดขายเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> รสชาติรสชาติใส่ได้เขาเอิ้นของแท้เด้อพี่น้อง <laughs> ติดสบายใจพี่น้อง ทุกใครเป็นคนบอกของสันนะพี่น้องเด้อ ถ้ามันคล้ายๆว่าคือของแท้หมายถึง ใส่ได้ โอ้ดกพี่น้องดกเป็นอะไรนะ มันมองบ่เห็นปานใดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะก็อยู่ในนี่ล่ะ แทงเจ้าไว้โอ้ยพักเลย พักงากองเนาะ นี่หลายแกลลอนนะพี่น้องในถุงถุงแกลลอนก็หมายถึงถุงใหญ่สนิทนะพี่น้องเนาะ ถุงกิโลบ้านเฮานะบ้านเฮาเอิ้นถุงกิโลเนาะถุงแกลลอน บ้านเงียบพี่น้อง พี่น้องก็อยู่ห้องไผห้องมัน ยามสิกินเขาจังลงมากก้องแดงก้องแดง สำบายปานมาแม่ก็ได้ ความสุข ความสุขอยู่กับต้นพริกต้นผักเนี่ยพี่น้องคอย หลังจากเฮ็ดงานก็บ่ไปไสหรอก ออกกำลังกายก็บ่ไป <laughs> ออกกำลังกายอัน แต่กี้ออกอยู่พี่น้องเพราะว่าอัน เป็นอ่า อ่า ไขมันอุดตันในเส้นเลือด บัดนี้หมอว่าอัน ให้ออกกำลังกาย บัดนี้ข่อยมากินชาดื่มชาอ่าดีท็อก มันบ่มีไขมันละพี่น้องหมดข่อยก็เลยเซาออกกำลังกาย <laughs> แต่กี้ย้านอัน เลือดอุดตันนะ ย้านตาย บัดนี้ไขมันบ่มีเซาเลยพี่น้องเซาออกกำลังกายเลยข่อย ที่ว่ากินชาซุมื้อยามมื้อเช้า Ow-Ti-Sabai-Jai อวยพรให้พี่น้องพ่อและแม่มีสุข อันโลกาความทุกข์อย่าสู่มีมาใกล้เอง ขอไว้ตายายให้แนวใดท่านคิดว่า แนวใดท่านปรารถนาขอให้สมมาตรมุ่งอย่ามี สาดอกอยู่นำอยากมีนาและบ้านเฮือนใหญ่หลังสูง ให้พ่อลุงสมหวังอย่าโดนนั้นสา มีรถลาคันโกทันสมัยขับขี่ ให้ถือลอตเตอรี่มี หวังว่านังคอง ให้รวยอย่างถูกต้องสมปรารถนานึกสมัยตะกี้ร้องใหม่ๆนะพี่น้องโอ้ยคุขะเป็นอะไรเลยแต่นี่จิ๊บจิ๊บพี่น้องจิ๊บทิจิ๊บจิ๊บก็หมายถึงง่ายๆเลยพี่น้องเด้อ <laughs> เอาที่สบายใจเลย อย่าว่ากันพี่น้อง ว่ากันมันบ่สบายใจ ข่อยเป็นคนบ่ขี้คร้านพี่น้อง ข่อยเป็นคนดุคนหมันนะพี่น้องเด้อ คนบ่ขี้คร้านบ่อึดแนวกินนะพี่น้อง คนขี้คร้านมันจังอึดแนวกิน โอเค สองกระถางละ กระถางนี่หิ่งดกเลยพี่น้องทางนี้ดกดก ดกคักเอาพี่น้อง ว่ามันคักอยู่เด้เนาะโอ้ยมัน เอาของมาเด็ดในเฮียนพี่น้องข้างนอกยุ่งหลาย บักพริกธรรมดากะอันนี้นะพี่น้อง แต่ได้ ถุงแกนล่อนนึงแล้ว พริกไงพริกตำบักหุ่ง อ่อนซ่อนบอดพี่น้องอเมริกาดิพี่น้อง โฆษณาเองหน่อยพี่น้องเหล่าลี่ <laughs> ไอ้ไอ้เห็นหมูข่อยเมาเหล่าลี่มาทางนี้บ่ <laughs> เหล่าลี่ก็หมายถึงโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อโอ้อวดเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิกุ้มตัดอยู่นี่ฮอด สองทุ่มหมดเลยพี่น้องแต่เรียกว่าตัดบักพริกก็เป็นชั่วโมงแล้วพี่น้องเด้อ ตัดพริกพี่น้อง